แมทธิว ดีนตั้งตัวไม่ทันเปาป้อมกรรมการมวยชื่อดังเสียชีวิตกระทันหัน เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการมวยหลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจยิงตัวตาย เหตุเกิดที่คอนโดลุมพินีเซ็นเตอร์ ซอยลาดพร้าว 111 เมื่อไปถึงพบศพสิบตรีกองประจำการอาจารย์วัชรินทร์รัชนิพนธ์ ตำแหน่งผบ.หมู่จเรตำรวจมีฉายาที่คนมวยรู้จักกัน เปาป้อม เป็นกรรมการมวยและครูมวยอายุ 33 ปี โดยรายงานระบุว่าภายในที่ที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือร่องรอยการงัดแงะ ส่วนภรรยาผู้เสียชีวิตให้การว่า ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่บ้านคนเดียว ส่วนตนออกไปทำงาน เมื่อกลับจากทำงานช่วงประมาณ 4 ทุ่มเปิดประตูเข้าไปพบสามีเสียชีวิตแล้ว ทั้งนี้สามีไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือการเงินใดๆ แต่มักจะเครียดจากการทำงาน และมีภาวะโรคซึมเศร้าเมื่อก่อนเคยทะเลาะและทำร้ายภรรยา แต่ช่วงหลังทำตัวดีขึ้น เคยไปหาและบอกกับหมอว่าอยากฆ่าตัวตาย คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ล่าสุดทางด้านพิธีกรดัง แมทธิว ดีน ในฐานะคนที่เคยร่วมงานกับเปาป้อม ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ โดยทางด้าน แมทธิว ดีน โพสต์ข้อความแสดงความอาลัย เปาป้อม เอาไว้ว่าหลับให้สบายน้องป้อมคนเก่งของพวกเราเป็นเกียรติที่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันบ่อยๆ RIP Brother you will be sorely missed but never forgotten เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RIP เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปาป้อม สำหรับสิบตรีกองประจำการอาจารย์วัชรินทร์รัชนิพนธ์หรือเปาป้อม ก่อนจะมาเป็นกรรมการตัดสินมวย เคยเป็นนักมวยมาก่อนเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 9 ขวบผ่านการชกมามากกว่า 150 สังเวียน ก่อนจะต้องอำลาอาชีพมวยเมื่ออายุ 18 ปีเพราะได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายก็หวนคืนวงการด้วยการเป็นครูสอนมวย และสอบเข้าเป็นกรรมการผู้ตัดสินมวยตั้งแต่ปี 2556 ถือเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินมวยที่อายุน้อยที่สุด แต่ผ่านประสบการณ์ชี้ขาดบนสังเวียนมวยมาแล้วอย่างโชกโชน และยังเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดชาวไทยคนแรกและคนเดียวในสังเวียนวันลุมพินีและเวทีระดับโลกวัน การันตีความสามารถด้วยถ้วยรางวัลเกียรติยศมากมาย เช่นรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินี และรางวัลผู้ตัดสินดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย 2 ปีซ้อน